ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อภูมิครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อเล่นชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมินะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องภูมิเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
คอร์ส N2 ครับ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
กำลังศึกษาอยู่ครับ
เรียนที่ไหนนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม
อยู่คณะอะไรนะคะ
ศิลปศาสตร์ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นเอกญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อ๋อเอกภาษาอังกฤษครับผม
ค่ะค่ะแล้วทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นคะ
อ๋ออันนั้นต้องเล่าย้อนไปถึงตอนมปลายนะครับตอนแรกผมไม่ได้มีความสนใจภาษาญี่ปุ่นเลยครับคือไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยว่าตัวเองจะได้เรียนแต่พอมปลายเนี่ยก็ถูกย้ายมาอยู่กับศิลป์ญี่ปุ่นเพราะว่าคะแนนไม่ดีเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าตอนมต้นเรียนMEP มาด้วย Mini English Program นะครับแล้วก็พอได้มาเรียนญี่ปุ่นนะครับก็เหมือนเริ่มใหม่ใช่ไหมครับแล้วรู้สึกว่าเออแบบเราอะทำได้ดีกว่าภาษาอังกฤษที่เรียนมาหลายปีอีกนะครับแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อยากจะศึกษาไปจนถึงที่สุดเลยครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นแรงจูงใจอย่างเนาะ
ครับ
เรียนง่ายกว่าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเรียนตั้งแต่ตอนปหนึ่งปสองเลยเนาะ
ครับ
แสดงว่าภาษาญี่ปุ่นเรียนง่ายกว่า
ครับ
<laughs> ค่ะ งั้นพี่อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อ๋อทำไมถึงมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็
ทำไมถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์คะ
จริงๆเพื่อนชวนนะครับว่าเออเนี่ยมีคอร์ส N2 นะมาเรียนกันอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมอ่ะก็ตั้งใจไว้เหมือนกันว่าสอบวัดระดับคราวหน้าก็จะสอบ N2 เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อน้องภูมิได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ก็รู้สึกเหมือนว่าเขาสอนด้วยใจนะครับคือทุกครั้งที่เขามาทำเนี่ยคือผมรู้สึกได้เลยว่าเออเขาเนี่ยอยากสอนครับก็คือดูอาจารย์เขาสนุกกับการสอนครับรักการสอนมากครับดูไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่หิวเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อาจารย์มีนัดสอนเสริม pre-test รู้สึกไงบ้างคะน้องภูมิ
อ๋อผมรู้สึกดีนะครับที่มีอย่างนี้ครับ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนอ๋อก็คงคล้ายๆกับเหมือนที่สอนพิเศษทั่วไปอะครับ
ค่ะ มีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
ก็ขอให้พยายามทำให้ดีที่สุดต่อไปนะครับทำงานด้วยใจต่อไปครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ